กราบสวัสดีสวีดัสนะครับผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะทางช่องเนียสายซิ่งของเรานะครับผม EP นี้เป็น EP เกี่ยวกับวิธีการแก้ไมค์เหมือนเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับผม ก็จะมาเปิดไมค์ใน วันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์นะครับผมเนื่องจากว่าน้องๆหนูๆเนี่ย น้องๆนะ ทักมาค่อนข้างเยอะนะว่าเอ้ยพี่โทรศัพท์ผมเปิดไม่ได้นะไม่สามารถเปิดไมค์ได้ให้คุยกับเพื่อนๆในเกมได้ในโทรศัพท์นะตอนนี้วันนี้ก็คือ ก็จะมาสอนในเรื่องของการเปิดไมค์ ที่เครื่องโทรศัพท์ว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ สำหรับ iOS เอ้ยสำหรับ Android นะไม่ใช่ iOS นะครับผมวิธีการเปิดนะวิธีการสังเกตก่อนว่าสิ่งที่มันเปิดไมค์ไม่ได้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้ดูเลยนะอันนี้ก็คือ ตอนนี้ไมค์เนี่ยตอนนี้ไมค์มันปิดอยู่ใช่ไหมไมค์มันปิดอยู่ทีนี้เราจะต้องเวลาเราจะคุยกับเพื่อนเราต้องเปิดไมค์เราก็กดไปเปิดไมค์ปุ๊บ นี่ พอเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ย โทรศัพท์มันแจ้งเตือนบอกว่า ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดไมค์ นะ แบบนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดไมค์คุยกับ เพื่อนได้นะอันนี้นี่แบบนี้ให้เห็น ออกไปไหนละ ออกเดี๋ยวออกก่อนก็คือเนี่ยแบบนี้นะครับ เปิดไมค์ นี่เปิดไมค์ โฟกัสก่อน ตัวนี้นะครับมันจะแจ้งเตือนบอกว่า ขอโฟกัสแป๊บนึงหน่อย น่าจะไกลไป นี่มันบอกว่าไม่สามารถ วิธีการแก้ไขนะครับผมวิธีการแก้ไข เวลาเพื่อนๆน้องๆนะครับผมเปิดไมค์ไม่ได้เนื่องจากว่า เวลาตอนเราลงตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้อนุญาตให้ โปรแกรม Free Fire หรือเกม Free Fire เนี่ยมันใช้ไมโครโฟนได้มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมวิธีแก้ไขนะอันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไข ผมก็ไม่ได้อัดในโทรศัพท์เลยนะ ตัวนี้ก็คือจะไม่ได้อัด ในโทรศัพท์ ปุ๊บ วิธีแก้ไขให้น้องๆไปที่ นะ ให้น้องๆเข้าไปที่ตั้งค่านะครับไปที่ตั้งค่าปุ๊บ ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับกันหรือเปล่า หาคำว่าตัวจัดการแอปพลิเคชันครับหาตัวจัดการแอปพลิเคชัน ตัวจัดการแอปพลิเคชัน ก็คือจะมีรายการแอป ปุ๊บ เราก็หา Free Fire ครับหา Free Fire หา Free Fire หาตัวเกม Free Fire นะครับ หาตัวเกม Free Fire เราปุ๊บ ก็จะมีในเกม Free Fire เนี่ยมันก็จะมีว่าการอนุญาตนะครับผมการอนุญาตตัวนี้ การอนุญาตปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ไมโครโฟนปุ๊บ มันจะมีบอกว่าให้อนุญาตกับปฏิเสธตอนนี้สิ่งที่เราเปิดไมค์ไม่ได้ก็คือ ตอนนี้ในเครื่องเราเนี่ย ตั้งเป็น ปฏิเสธไว้ก็คือไม่ให้ Free Fire เนี่ยใช้ไมโครโฟนในโทรศัพท์เราเราต้องเลือกเป็นอนุญาตปุ๊บพออนุญาตแล้วเราลองไปเข้าในตัวเกมเราทีนี้ <coughs> เราลองไปเข้าในตัวเกมเรา เปิดได้ไหม นี่ ตอนนี้นะครับผมเกมใน ไมค์ในคอม นี่ ไมค์ในคอมตัวนี้ผมปิดไว้นะจะไม่ดัง นะครับทีนี้ลำโพงเกิดมาจาก เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ นะครับผมก็ง่ายๆสำหรับน้องๆที่ <coughs> เดี๋ยวผมขอรีลำโพงก่อน ก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับน้องๆที่ เปิดไมค์ในโทรศัพท์ไม่ได้ให้เข้าไปที่จัดการแอปแล้วก็ไปหาแอปตัวที่เราจะให้ ไมโครโฟนเนี่ยมาอนุญาต นะครับเรา ก็สามารถที่จะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับผมแค่นี้สำหรับระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ iOS ผมไม่มีผมเลยไม่รู้นะครับ พวก iPhone เนี่ยผมไม่ พอดีไม่มีตังค์ใช้ก็เลย ไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่ได้แล้วก็ใครที่มีปัญหาสำหรับ ไมโครโฟน เปิด ไม่ได้ก็ขอให้น้องๆลองทำดูนะครับผมคลิปนี้นะผมถือว่า เป็นประโยชน์อีกนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ามีคนขอมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลย ทำให้นะครับผมนะ โอเคตามนี้นะครับผมวันนี้ก็ จบคลิปเท่านี้นะครับ